สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ชื่อต้นฉบับของคลิปชื่อว่า How to Attract Anything You Desire นาสซิม ฮาเมน ถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา โดยนาสซิส ฮาเมน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดสั้นมาจากช่อง School of Greatness นะครับ โดยคลิปนี้อยู่ในช่องที่ชื่อว่า Greatness Clip Lewis How เอาละครับ เราลองไปฟังเนื้อหากันได้เลยนะครับ แล้วเราจะส่งอิทธิพลต่อสนามพลังของเราได้อย่างไร เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการครับ เมื่อคุณมีความชัดเจนแล้ว ก่อนอื่น เราต้องดึงข้อมูลออกมาจากหลักการที่คุณพบในจิตวิญญาณตลอดเวลาที่บอกว่า คุณสร้างโลกความเป็นจริงของตัวเอง นั่นไม่ถูกต้องหรอกนะครับ โอเค คุณสร้างอะไร คุณสร้างความเป็นจริงที่เห็นพ้องต้องกันกับจักรวาล คุณพูดว่าอะไรนะครับ ความเป็นจริงที่สร้างอย่างมีสติหรืออะไรนะครับ เป็นความเป็นจริงที่เห็นพ้องต้องกันกับจักรวาล หมายความว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคน มันมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคน คุณสร้างโลกความเป็นจริง และจักรวาลก็สร้างคุณขึ้นมา เข้าใจไหม มีการสะท้อนกลับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบทางเดียว ถ้าทุกคนสร้างความเป็นจริงของตัวเอง เราคงไม่มีวันได้พบกัน คงไม่มีความเป็นจริงที่เห็นพ้องต้องกัน นั่นทำให้เราไม่ได้พบกัน คุณก็จะอยู่ในความเป็นจริงของคุณ และมันจะสมบูรณ์แบบ มันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนผมก็อยู่ในความเป็นจริงของผม และผมก็สร้างสิ่งที่ผมต้องการ และผมก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณเลย ดังนั้นผมจึงไม่มีความจำเป็นต้องสร้างคุณในความเป็นจริงของผม ใช่ไหมล่ะครับ แล้วเราก็จะโดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำสอนทางจิตวิญญาณ แล้วอะไรคือการสร้างสรรค์ มันก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ยังไงล่ะ การสร้างสรรค์ก็คือความสัมพันธ์ มันอาจจะยากตามที่มันเป็น แต่มันก็คือความสัมพันธ์ เรื่องของการใช้จิตดลบันดาลใช่ไหม มันเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ จิตดลบันดาลก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับส่วนรวม เป็นคุณทั้งหมด เป็นมันทั้งหมด เป็นทุกอย่างทั้งหมด โดยพื้นฐานแล้ว คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ในกระแส เพราะว่ากระแสนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณประมวลผลได้โดยตรง แปลว่าสนามพลังก็มีกระแส และมันกำลังพาคุณไปที่ไหนสักแห่ง และเจตนารมณ์ของคุณอาจไม่สอดคล้องกับสิ่งนั้น และถ้ามันไม่ใช่ มันก็เหมือนว่าคุณกำลังพายเรือทวนกระแส และคุณคงจะไม่มีวันที่ดีได้ คุณจะไม่อาจเอาชนะสิ่งนั้นได้ เพราะมีขนาดของความสัมพันธ์ที่มีลำดับชั้นในจักรวาล ตัวอย่างเช่น ลำดับชั้นในจักรวาล หากดาวโลกตัดสินใจที่จะระเบิดตัวเอง ระบบสุริยะจักรวาล โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ อาจจะไม่สังเกตเห็นเลยด้วยซ้ำ มันอาจบอกว่า นั่นคืออะไร โอ้ นั่นคือโลกนั่นเอง มันหายไปแล้ว ใช่ เหมือนคุณไปเหยียบใยแมงมุมเข้า คุณอาจไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ แต่คุณได้พรากชีวิตของมันไปแล้ว ดังนั้น ดวงอาทิตย์อาจจะมีวันที่แย่ๆ และส่งแสง flare ออกมา เป็นเพียงแสง flare เล็กๆ น้อยๆของดวงอาทิตย์เท่านั้น เหมือนกับดวงอาทิตย์เรอออกมา แล้วเรอนั้นก็ถูกส่งมาที่โลก ตูม เราสูญเสียชั้นบรรยากาศไปเลย เราสูญเสียทุกอย่างไป ความสัมพันธ์นี้เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับขนาดในแบบที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับขนาดจากสมการขนาดจักรวาลของพลังค์และได้รับคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งมันมีขนาดที่เจาะจงเอามากๆ ดังนั้นคุณต้องไหลไป คุณต้องไหลลื่นไปกับจักรวาล และใช่แล้ว เมื่อคุณไหลลื่น นั่นหมายความว่า คุณจะเริ่มรู้สึกว่าจักรวาลต้องการอะไรจากคุณ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าจักรวาลต้องการอะไรจากคุณครับ เพราะว่าเมื่อคุณคิดถึงมัน เมื่อคุณรู้สึกถึงมัน และทำให้คุณตื่นเต้นเอามากๆ โอเคครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันชอบสิ่งนี้ ตอนนี้ และคุณรู้ว่าจะต้องทำอะไร แต่คุณไม่ได้ลงมือทำ เพราะเกิดความกลัว และคุณสงสัยตัวเองว่า คุณไม่เชื่อในตัวเองที่ไม่ทำ เพราะคุณกลัวความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นตามมา เป็นความละอายใจ บางอย่างที่คุณต้องเปิดรับ แม้ว่าคุณจะรู้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือคุณรู้สึกสบายใจกว่า เพราะรู้สึกดีที่ได้อยู่ในกระแสนี้ ที่คุณไม่ได้กระโดดออกไป เป็นการกระโดดที่คุณไม่สบายใจ อาจเป็นความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัด ที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้า ผมต้องการที่จะชี้แจงสักหน่อยนะครับ ที่ผมพูดถึงกระแสในตอนนี้ ผมไม่ได้พูดในเชิงเปรียบเทียบเพียงอย่างเดียว แต่นี่เป็นสมการพลวัตของกระแสที่แท้จริง เหมือนสมการการไหลเวียนในฟิสิกส์ เป็นสนามพลังที่เคลื่อนที่ และอย่างที่ผมบอกว่า คุณก็อาจพายเรือทวนกระแส และไม่มีวันที่ดีได้ สิ่งที่คุณเพิ่งอธิบายไปนั้น ตรงกันข้าม คือคุณไม่ได้พยายามพายเรือทวนกระแส แต่คุณพยายามหยุดกระแสเลย ใช่แล้ว กระแสบอกว่าไปสิ และคุณบอกว่าไม่หรอก ฉันจะหยุด ฉันจะอยู่ที่นี่ ฉันสบายดีแล้ว นั่นก็จะไม่ได้ทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดี เช่นเดียวกัน ทั้งสองกรณีพูดได้ว่ามีแรงเสียดทานกัน อย่างเทอร์โมไดนามิกนั้นมีผลสะท้อนกลับ2คูณ4คือการตีหัวคุณจากด้านหลังที่จำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป เช่นเดียวกับที่ความก้าวหน้าในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้น มันจะผลักดันคุณไปในทิศทางเหล่านั้น โดยที่คุณอาจไม่เคยตระหนักเลยว่ามันถึงเวลาที่จะไหลแล้ว จนกระทั่งคุณถึงวาระสุดท้าย แล้วคุณก็บอกว่าทำไมฉันถึงได้ต่อต้าน เหมือนว่าทำไมฉันไม่ได้ทำแบบนั้น ทำไมฉันถึงไม่ลงมือทำไปเลย แล้วมันก็สายเกินไปแล้ว กระแสมันไหลพาคุณไปที่อื่นแล้ว และคุณไม่อาจจะไหลลื่นไปด้วยร่างกายในแบบที่คุณเป็นอีกต่อไปแล้ว วิธีการที่ดีที่สุดในการรับฟังหรือรับรู้กระแสที่เราควรจะเคลื่อนไหวเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องใช้เวลาเพื่อทำการสำรวจกระแสภายในตัวคุณ นี่คือจุดที่มันอยู่ เพราะคุณมีเสาอากาศที่เหมาะสมสำหรับคุณในการรับข้อมูล ที่คุณต้องปรับตัวรับสัญญาณให้ดี แล้วคุณจะปรับแต่งให้ดีได้อย่างไร ก็ตามที่เราเพิ่งคุยกันไป นั่นก็คืออารมณ์ของคุณ ความคิดของคุณ และทั้งหมดนั้นจะทำให้เสาอากาศมีความสอดคล้องกันจริงๆ หรือเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆ มันก็เหมือนกับคุณจูนไม่ถูกคลื่นสถานีวิทยุ แล้วตอนนี้คุณก็มีเสียงรบกวนมากมาย แล้วคุณไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร แล้วคุณจะจูนเสาอากาศของคุณได้อย่างไรบ้างครับ โดยส่วนตัวแล้วคุณทำอะไรบ้าง คุณฝึกฝนแบบไหนครับ โอ้ ผมนั่งสมาธิมาตั้งแต่อายุ 11 ขวบ ผมนั่งมาตลอดชีวิต อย่างน้อย 5 นาทีต่อวัน แล้วมันส่งผลยังไงกับคุณบ้างครับ คุณจะทำให้ทุกอย่างเงียบเสียงลง เพื่อที่คุณจะไม่ได้รับอิทธิพลจากสนามพลังภายนอกมากนัก เพื่อที่คุณจะสามารถรับฟังจากสนามพลังภายในได้ ส่วนนั้นจะเผยตัวออกมา เหมือนทุกอย่างที่คุณเป็นนั้น สามารถแสดงตัวออกมาได้ คุณต้องเอาสิ่งนั้นออกมา แล้วเสียงข้างในนั้นมันเกิดมาจากไหนครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของสมการที่ผมเริ่มเขียนมันในชีวฟิสิกส์ร่วมกับนักชีวฟิสิกส์คนอื่นๆ เรื่องที่ว่ามีสมการที่คุณสามารถคาดการณ์ความเท่าเทียมกันในวิชาฟิสิกส์ระหว่างพลังงานที่เป็นกระแสและข้อมูล ดังนั้นเสียงนั้นก็คือข้อมูลที่เข้ามาในตัวคุณ ที่คุณจูนเข้าไปหา ก็เหมือนกับสถานีวิทยุนั่นแหละ มันคือเสียงเป็นเสียงของคุณ แล้วทำไมเสียงของคุณถึงได้แตกต่างจากเสียงของผม ถ้ามันเป็นสนามพลังหนึ่งเดียวกัน เพราะในแฟรกตัลที่ไม่มีจำกัด ทุกจุดได้สังเกตจักรวาลจากมุมมองที่แตกต่างกัน ดังนั้นพวกเราทุกคนได้รับชุดข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป เราทุกคนได้รับชุดที่แตกต่างกัน และผมไม่ได้หมายความถึงแค่มนุษย์เท่านั้น สรรพสิ่งทั้งหมดได้รับชุดข้อมูลที่แตกต่างกันไป นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกเป็นไปในแบบที่มันเป็น เห็นไหมครับว่ามันเป็นเพียงผลสะท้อน ถ้าผมถือของบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะมองเห็นสิ่งที่ผมถืออยู่นี้แตกต่างจากที่ผมเห็น คุณเห็นมันด้านนอก ผมเห็นมันจากด้านใน หากผมมีกงล้ออยู่หนึ่งอัน วางอยู่ตรงกลางระหว่างคุณกับผม และมันกำลังหมุนอยู่ ผมจะสาบานและจะเดิมพันกับคุณเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์ว่ามันหมุนไปตามเข็มนาฬิกา แล้วคุณก็จะสาบานเป็นตรงกันข้ามอย่างแน่นอน แล้วใครกันที่พูดถูก เราทั้งสองตีความได้ถูกต้องทั้งคู่ และนั่นก็คือทั้งหมดที่มี มันคือความสัมพันธ์ในสนามพลัง และนั่นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เป็น ความสัมพันธ์ก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูล และมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความเร็วแสง แต่มันเกิดขึ้นด้วยความเร็วของการพัวพัน เป็นความพัวพันที่เราตรวจวัดค่าได้ในควอนตัมฟิสิกส์ เราสามารถมองเห็นอนุภาคที่เข้าไปพัวพันนั้นได้ และไม่สำคัญว่าพวกมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งของจักรวาล หากคุณปรับแต่งอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่อยู่อีกฟากของจักรวาลก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยแบบทันทีทันใด เราเรียกกันว่าการพัวพัน เราก็เลยสามารถวัดข้อเท็จจริงได้ว่าสิ่งต่างๆมีการเชื่อมต่อกันแบบนั้น โอเค ดังนั้นทั้งจักรวาลจึงพัวพันกันผ่านสนามพลังนี้ และการแลกเปลี่ยนข้อมูลในครั้งนี้ นี่เป็นสมการตรงๆที่ผมเขียนเลยนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีๆ การแลกเปลี่ยนข้อมูลทั่วจักรวาล ผ่านโหนดหรือจุดทั้งหมด เป็นจุดใดๆก็ได้ที่คุณได้เลือกมาเหล่านี้ มันคือพลังงานของระบบที่อยู่ในท้องถิ่นนั้น หมายถึงพลังงานเหล่านั้น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังนะครับ เอาเป็น1โปรตอน คุณคำนวณว่ามีบิตข้อมูลพลังที่อยู่ในนั้นกี่โปรตอน ทุกๆการสั่นเล็กๆน้อยๆ คุณก็รู้ว่า E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง พลังงานเพียงเล็กน้อยก็คือมวลใช่ไหม ดังนั้นคุณสามารถคำนวณมวลพลังเล็กๆน้อยๆภายในโปรตอนได้ เมื่อคุณทำแบบนั้น คุณได้รับสิ่งที่ไม่ใช่การประมาณ แต่คุณจะได้ปริมาณมวลที่แท้จริงของจักรวาล จริงเหรอครับ มันน่าอัศจรรย์มากๆ ใช่ โปรตอนทั้งหมดของจักรวาลแสดงตัวออกมาภายใน1โปรตอนเท่านั้น มันบ้ามากๆเลย โอเคไหม เพราะมันพัวพันกัน แต่สิ่งที่เราวัดมวลของโปรตอนได้นั้น ชัดเจนว่าไม่ใช่ต้นแบบของจักรวาล มันเป็นเพียงข้อมูลที่สามารถแลกเปลี่ยนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของโปรตอน และเมื่อคุณทำการคำนวณ จำได้ไหม ผมบอกแล้วว่า สมการคืออัตราส่วนพื้นผิวต่อปริมาตร คุณก็ทำการคำนวณนั้น คุณก็จะได้มวลที่แน่นอนของโปรตอน และรัศมีที่แน่นอน หากคุณแก้ไข ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงหน่วย และเมื่อผมทำอย่างนั้น ผมก็คำนวณรัศมีได้ 4% เล็กกว่าสิ่งที่พวกเขาวัดในขณะนั้น และแบบจำลองมาตรฐานที่คาดการไว้ 4% เป็นความคลาดเคลื่อนอย่างมากในฟิสิกส์ควอนตัม อย่างที่ผมบอกคุณ เราวัดค่าความแม่นยำถึง 12 หลัก ดังนั้น 4% ก็เท่ากับอยู่อีกหนึ่งจักรวาลเลย เอาละครับ ผมคาดการณ์ว่ามันจะผิดไป 4% เพราะสมการของผมใช้ได้ดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นจึงไม่น่าจะผิดสำหรับรัศมีของนิวเคลียสของอะตอม คือโปรตอน และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็วัดมันได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ในเครื่องเร่งความเร็วอนุภาคในสวิตเซอร์แลนด์ และผมก็ถูกต้อง และตอนนี้ค่านั้นก็ถือเป็นค่ามาตรฐานสำหรับรัศมีของโปรตอน รู้ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการยืนยันทฤษฎีฟิสิกส์และการสร้าง มันเป็นสิ่งที่แน่นอน เพราะที่ผมเขียนไว้ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ ผมไม่รู้ว่าการเดินทางจะยาวนานแค่ไหนเพราะบทความที่ผมกำลังจะตีพิมพ์มันตรงมาตรงไปคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วคุณมีจักรวาลในแง่ของข้อมูลภายในตัวคุณไม่ได้อยู่ภายในหนึ่งโปรตอนของคุณแต่อยู่ภายในทุกโปรตอนของคุณเลย ดังนั้นคุณได้เชื่อมต่ออยู่แล้วเครือข่ายนั้นมีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าคุณจูนไปหามันได้ดีสักแค่ไหน นั่นคือกุญแจสำคัญใช่ไหมครับคือการฟังว่ามันกำลังพูดอะไรและจุดที่คุณควรไหลไปกับมันเป็นกระแสไหนที่ใช่สำหรับคุณ ในโลกตามธรรมชาตินั้นทำได้ดีจริงๆเพราะเห็นได้ชัดว่ามันฟังเก่งมากเพราะว่ามันทำตัวผมขึ้นมาและมันก็สอดคล้องกันเป็นเวลานาน ใช่ครับต้นไม้สอดคล้องกันแอปเปิลสอดคล้องกัน ใช่เซลล์กำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเช่นนั้นพวกมันกำลังไหลไปถูกทางใช่ไหม งั้นวิธีการที่ดีที่สุดที่ผมได้ยินสำหรับเราก็คือการจูนให้เข้าไปหาจุดที่เราควรเข้าไปเป็นกระแสที่เหมาะสมสำหรับพวกเราแต่ละคนก็คือการทำตัวให้สงบเป็นการทำให้เสียงรบกวนเงียบลงแล้วจูนไปหาพร้อมกับรับฟังและเมื่อมีความสอดคล้องกันหรือเมื่อเรารู้สึกถึงบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับเราหรือสอดคล้องกับเราแต่ละคนก็ทำไปตามนั้นเลยไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนไม่ว่ามันจะน่าอึดอัดมากเพียงใดก็ตามไม่ว่าเพื่อนหรือครอบครัวของคุณจะบอกว่าคุณบ้าไปแล้วอย่าทำแบบนั้นเราจะไม่มีวันรักคุณอีกต่อไปถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะบ้าเหรอเราจะไม่พูดกับคุณอีกต่อไปคุณจะสูญเงินทั้งหมดไปคุณจะตายถ้าทำแบบนี้คุณก็บอกว่าเราควรพึ่งพาความไว้วางใจนั้น 100% เลยครับ แล้วอะไรที่อยู่อีกฟากหนึ่งของกระแสครับ รู้ไหมนั่นเป็นแนวความคิดของสิ่งที่เรียกว่าความศรัทธาที่มีในศาสนาไม่ใช่ความศรัทธาที่มีต่อใครบางคนหรืออะไรก็ตามนี่เป็นความศรัทธาที่ว่าคุณกำลังถูกชักนำไปในขณะที่คุณกำลังเคลื่อนไหว ใครกันที่เป็นผู้นำทางคุณครับ จักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่คุณจะได้ไปอยู่ในที่ของคุณมันคือการที่คุณเป็นความปรารถนาดีที่ส่งผลสำหรับจักรวาลนั้น คุณกำลังให้ความช่วยเหลือคุณกำลังเดินทางคุณกำลังเรียนรู้คุณกำลังเติบโตคุณกำลังเปลี่ยนแปลงคุณกำลังแจ้งเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่แค่คุณกำลังฟังอยู่ทุกสิ่งในจักรวาลและหนึ่งในโปรตอนของคุณแต่คุณกำลังส่งอิทธิพลต่อสิ่งทั้งหมดโดยการเคลื่อนย้ายโปรตอนของคุณด้วยการทำสิ่งต่างๆด้วยการคิดสิ่งต่างๆทำในสิ่งที่คุณต้องทำ ถูกต้องและยิ่งคุณสอดคล้องกับสนามพลังแน่นอนคุณย่อมมีอิทธิพลมากขึ้น คุณก็จะยิ่งดลบันดาลและดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามามากขึ้นแต่เมื่อคุณทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับกระแสซึ่งหมายถึงเราก็จะไปต่อต้านเสียงและความสอดคล้องและการเชื่อมโยงกันภายในตัวเราซึ่งยากที่จะดลบันดาลและดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้ ถูกต้อง มันจะต้องใช้เวลานานมากขึ้นด้วย แต่คนส่วนใหญ่มีหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเสียง เหมือนว่าก้าวแรกคือการตระหนักรู้ว่ามีเสียงเสียก่อน เพราะมันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติใช่ไหม คุณต้อง เดี๋ยวนะ คุณต้องตระหนักรู้ว่า เดี๋ยวนะมันมีเสียงอยู่ด้วย จากนั้นก็ปฏิบัติตามเสียงนั้นไป เหมือนกับการปรับเสาอากาศ เพื่อที่ฉันจะได้ยินเสียงชัดกว่านี้ เพราะว่าผู้คนพูดถึงเสียงนั้น เหมือนที่คุณเรียกว่าลางสังหรณ์ สัญชาตญาณหรืออะไรก็ตาม และก่อนอื่นเลยจะต้องทำให้มันชัดเจนซะก่อน การค้นพบสิ่งใหม่ๆในโลกนี้ทั้งหมดก็มาจากเสียงที่ว่านั้น ใช่ครับ เหมือนกับว่า โอ้ ฉันคิดว่าฉันควรทำสิ่งนี้ ลองทำหน่อย ลองสร้างนี่ดูหน่อย ถูกต้องเลย ไม่มีสิ่งใหม่ใดๆเกิดขึ้นมาได้ จากการไปศึกษาคนที่ทำได้ก่อนหน้านี้ โอเค คุณอาจศึกษาผู้ที่ทำได้ก่อนหน้านี้ก็ได้ เพื่อไปยังจุดที่พวกเขาทำ แต่ถ้าคุณจะก้าวออกไปสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จัก เช่น ดาวเคราะห์ของคุณ จิตสำนึกของคุณ สภาพแวดล้อมของคุณเป็นต้น แน่นอนว่าพ่อแม่และเพื่อนๆ และทุกคนจะบอกว่าคุณเพี้ยนไปแล้ว คุณบ้าไปแล้ว เพราะคุณได้ก้าวข้ามเส้นทางที่พวกเขารู้จักไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นพื้นที่สบายของพวกเขา ซึ่งต้องใช้การเอาชนะอย่างมาก เอาชนะทั้งสนาม สันฐานวิทยาของโลกเลย เพราะกระแสได้รับอิทธิพลมาจากนั้นทั้งหมด ดังนั้นคุณจำต้องทำ เพราะนั่นเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวทางสันฐานวิทยาของโลก ที่จริงแล้ว คุณควรพาผู้คนมากับคุณด้วยเยอะๆจะดีกว่า เพื่อที่คุณจะได้โน้มน้าวผู้อื่น ให้เริ่มคิดในแบบที่คุณคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก และมันจะง่ายขึ้น ถ้าคุณมีนักฟิสิกส์มาช่วย แต่แล้วคุณก็ต้องโน้มน้าวนักฟิสิกส์คนนั้นด้วย รวมทั้งมีการส่งอิทธิพลแบบอื่น มีการลงทุนในความสนใจต่างๆในหลายสิ่ง ที่คุณรู้ว่าพวกเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด แต่พวกเขาแค่ไม่ต้องการออกมาเท่านั้น คนเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ในสาขาดังกล่าว โดยทำงานในจุดที่สำคัญและมุ่งเน้นมากๆในสาขานั้น และพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดคุยกับคนอื่นๆ ในสนามพลังข้างๆของพวกเขาด้วย เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็เป็นการอธิบายเรื่องของจิตดลบันดาลหรือ manifestation โดยใช้หลักการทางฟิสิกส์ กล่าวโดยสรุปก็คือ สนามพลังนั้นมีอยู่แล้ว โดยคำยืนยันจากนักฟิสิกส์ และวิธีการที่จะเข้าถึงได้ ก็คือการทำสมาธิ จากนั้นคุณก็จะแยกแยะได้ว่า เสียงใดที่เป็นเสียงที่นำทางของคุณที่ถูกต้อง และเสียงไหนที่ไม่ใช่นะครับ เอาละครับ หวังว่าเนื้อหาคงจะเป็นประโยชน์ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้นิดนึงนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ